ไม่รู้ว่าสูงไปหรือเปล่า ตั้งแต่วันไหนตั้งแต่นู้นตั้งแต่วัน ที่ยี่สิบสาม เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยจะได้ลงคลิปเลยค่ะยายสั่ง ถ้าเราไม่ไลฟ์แล้วมัน ไอ้ตรงตรงโปรไฟล์ก็ ก็ ถ้ามีลมพัดมาเบาๆนะก็จะเย็นดี ว่าครึ้ม เดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะ นี่แหละ ตอนนี้เท่าไหร่สิบโมง สิบโมงกว่า แต่วันนี้ก็เอามา เอาเวลาตรงนั้นมานั่งไลฟ์แล้วก็ทำงานไปด้วย จะได้ไม่ง่วง เดี๋ยว ถ้า บางบางครั้งนะมันจะ ฝนจะหยุด แต่แต่แต่ ทำตรงนี้เสร็จค่อยพัก หมดเลยค่ะสีผืน จะเป็นสีฟ้าหมดเลย แต่ก็จะมีเป็นคนละลายอยู่ เพราะว่านั่งกับพื้น ไม่ไม่ได้นั่งเก้าอี้ปกติจะนั่งไลฟ์บน ต้องติดสองคู่ ตอนนี้พัดลมก็ไม่ได้เปิดนะคะเพราะว่า เสียงธรรมชาติ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยจะได้ลงคลิปเลยค่ะยายสั่ง บางบางครั้งนะมันจะ ฝนจะหยุด แต่แต่แต่ เขานั่นเดี๋ยวเขาตกใจ ว่าไปแอบดูเขาทุกวัน ก็รู้ เพราะว่านั่งกับพื้น ไม่ไม่ได้นั่งเก้าอี้ปกติจะนั่งไลฟ์บนอ่า ก็เลยไม่เปิดเพราะว่าอากาศมันก็ไม่ได้ได้ร้อน เพราะว่าไม่มีแสงแดด ก็มาแนะนำมายืนยันไลฟ์ยืนยันตัวตนหน่อยนะคะ พร้อมกับทำงานไปด้วยค่ะ เพราะว่า ตกทุกวันค่ะ ตกทุกวันก็แบบว่า ก็ไม่ได้ โดนดุ บ้างคะ ถ้าใครว่างก็แวะเวียนเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แลกเปลี่ยน จุกจิก คือว่าเรายังยังเวลายังไม่ไม่มีพอที่จะทำเสื้อ ใช้พรุ่งนี้กัน เปิดแล้วมันเอ่อ ไอ้นี่ค่ะมันจะเสียงมันจะเสียงดังเข้าไปใน ในใน พอดี พอดีเอ่อ มาเปิดไลฟ์แล้วก็ทำงานตัวเองไปด้วย เพราะว่าท่านผู้ว่าจะจัดทุกปีค่ะ จะช่วงประมาณเดือนนี้นะคะเดือนเดือนมิถุนา ตอนนี้พัดลมก็ไม่ได้เปิดนะคะเพราะว่า ลมลมมาก็คือว่า พายุเข้าทางอื่นทางทางจังหวัดอื่นก่อนแล้วค่อยมาถึง วันนี้วันนี้วันจันทร์เนาะเด็ก เด็กๆไม่อยู่แล้วเนาะเด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้ว นิ่ง อากาศภายนอกนิ่งมากค่ะ นิ่งมาก น่าจะพอละ ที่ไหนฝนตกมั่งคะ ช่วงไหนว่างก็ไลฟ์ วันไหนว่างก็ไลฟ์ไลฟ์ไปวันละชั่วโมง เพราะว่าส่วนส่วนมากก็ทำงานกัน มีงานประจำกัน ไปไปฆ่าไปยิงมันนะ มันหายไปเอง แล้วกลางคืนก็มีลม ก็ไม่รู้ว่าอ่า ฝนฝนจะหมดหรือ ลายเดียวกันหมด จะมีลายเดียวกันอยู่สองผืนก็จะเป็นลายอ่า ขอเจ้าฟ้านะคะ เขากลับคืนมาหา ต้นไม้ทาง ทางนี้ไม่เห็นเห็นแต่ตอนเขาเขาวิ่งเข้าไปในทางทาง กลาง ไม่อ่า ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สด เดี๋ยวจะจะเผลอนอน เพราะว่าส่วนส่วนมากก็ทำงานกัน มีงานประจำกัน เพราะว่านั่งกับพื้น ไม่ไม่ได้นั่งเก้าอี้ปกติจะนั่งไลฟ์บนอ่า แต่ถ้ามีคนมาปลุกก็บ่ายสอง บ่ายสองต้อง ลุกมากินข้าว ผ่านมาเมื่อกี้ ดีใจด้วยนะ ก็เมื่อเมื่อวานนี้เย็บไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วสี่ผืน ก็เลย แต่วันนี้ก็เอามา เอาเวลาตรงนั้นมานั่งไลฟ์แล้วก็ทำงานไปด้วย จะได้ไม่ง่วง ถ้า มีแสงแดดนะ เดี๋ยวขอขอขอปรับ ยังยังไม่เสร็จสักผืนเลยค่ะ ขอให้ เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เขาจะใช้แล้วค่ะ เขาจะใช้อ่า วิ่งก็วิ่งไต่สายไฟมัน มันก็เลยทำให้แบบว่าบรรยากาศ บรรยากาศแต่ถ้าเป็นสมัยก่อน